สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พามาชมปลากัดตัวเมียนะครับ ว่ามันพร้อมรัดมากขนาดไหนนะครับทุกคน ไปชมกันเลยครับ นี่ครับทุกคน เมื่อเช้าผมมาให้อาหารปลากัดนะครับผม ตัวนี้เป็นโหลตัวเมียนะครับผม นี่ ตัวเมียนะครับ นี่มันจะอยู่เฉพาะตัวเมียนะครับ โหลละหนึ่งตัวนะครับทุกคน แล้วปลากัดโหลนี้นะครับผม นี่ ไข่ไหลออกมาเองแล้วนะครับทุกคน นี่ เป็นไข่ปลากัดนะครับทุกคน นี่ ตัวเมียอยู่ข้างล่างนี้อยู่ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วไข่มันก็ไหลออกมานะครับผม แล้วตัวเมียมันก็เก็บขึ้นมาไว้ตรงหวอดข้างบนนะครับ ที่ตัวเมียสร้างเองนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปลากัดคาวเทลตัวเมียนะครับทุกคน เนี่ย พร้อมรัดแล้วครับผม ตัวนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นปลากัดคาวเทลตัวเมียนะครับ นี่ ตัวนี้ก็คาวเทลนะครับ นี่ แต่ตัวที่ไข่ไหลออกมานี้เป็นปลากัดฮาล์ฟมูนนะครับทุกคน นี่ ตัวนี้ก็เป็นฮาล์ฟมูนนะครับ ตัวละ 30 บาทนะครับทุกคน สนใจแวะมาชมที่ร้านได้นะครับ ร้านเปิดทุกวันครับทุกคน สวัสดีครับ